สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวในเรื่องของการหาเชื้อไฟนะครับ การหาเชื้อไฟในสภาวะเปียกชื้นนะครับ ในสภาวะเปียกชื้น วัตถุดิบที่ต้องเตรียมก็คือ ไม้ไผ่สดนี่แหละครับ สมมุติว่าเราหาไม้ไผ่แห้งไม่ได้ เรามีไม้ไผ่สดเราก็สามารถเอาไม้ไผ่สดนะครับมาทำเป็นเชื้อไฟได้นะครับ เป็นเชื้อปะทุใน ในระดับ เริ่มต้นนะครับ หลังจากที่สร้างไฟได้แล้วนะครับ การสร้างไฟก็มาจากการเสียดสีนะครับ แต่ในที่นี้ผมจะไม่รีวิวเรื่องการเสียดสีนะครับ เพราะว่ามันมีคนทำเยอะแล้วนะครับ เราจะทำ ที่ชาวบ้านเขาไม่ทำกันนะครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือการหาเชื้อไฟนะครับ การหาเชื้อไฟจากไม้สดนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือไม้ไผ่และมีดนะครับ ไม้ไผ่และมีดแค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ เป็นเชื้อเชื้อในระดับเบื้องต้นนะครับ เชื้อระดับเบื้องต้นก่อนที่จะไปหาเชื้ออื่นมาต่อนะครับ ในสภาวะเปียกชื้นนะครับ ก็ง่ายๆครับไม่ยากครับ ก็คือ มีดนี่แหละครับค่อยๆเหลาให้มันบางๆครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นไม้ไผ่สดก็ตามนะครับ ถ้าสมมติว่ามันโดน ถ้าสมมติว่ามันโดนเหลาให้บางปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะคายความชื้นในระดับหนึ่งนะครับ มันจะคายความชื้นในระดับหนึ่งเสร็จแล้ว เมื่อคายความชื้นออกแล้วเนี่ย บวกกับเมื่อไฟเริ่มปะทุนะครับ ความร้อนจากเปลวไฟ จะทำหน้าที่ไล่ความชื้นในตัวของมันนะครับ พอไล่ความชื้นในตัวของมันออก มันก็จะกลายเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ซึ่งเรา ไม่ต้องไปซีเรียสเรื่อง มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า เมื่อกี้นี้ผมเอาไปฟันไม้ไผ่มานะครับ นะครับ เราไม่ต้องซีเรียสเรื่อง ว่ามันจะเปียกเกินไปนะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ เป็นภูมิปัญญาคนโบราณนะครับ นี่ก็คือ ตัวนี้ครับ แค่เราเหลาให้มันออกจากมวลเนื้อใหญ่นะครับ แค่นี้มันก็สามารถเป็นเชื้อไฟได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอา คมฝรั่งเหลาบ้างมันจะเหลาได้เหลาได้ไหมนะครับ ไม่เคย work เท่าไหร่นะครับ ก็เอาคมโบราณเหมือนเดิม นะครับ หลังจากที่เราได้ ฝอยๆอย่างนี้แล้วนะครับ แค่นี้เองนะครับ แค่นี้เราก็จะได้เชื้อไฟในเบื้องต้นแล้วนะครับ เราก็จะได้เชื้อไฟในเบื้องต้นละ พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองจุดให้ดูนะครับ ว่ามันจะเป็นเชื้อไฟได้จริงหรือเปล่านะครับ จุดตามตรงนี้เลยครับ ธรรมชาติของไฟนะครับ เมื่อไฟ ลุกไหม้นะครับ จะเกิดความร้อนนะครับ แล้วความร้อนนี้เองนะครับ ที่มันจะไปไล่ความชื้น ที่มันอยู่ในเศษไม้บางๆนะครับ ไล่ความชื้นในเศษไม้บางๆเสร็จแล้วไอ้ตัวไม้บางๆนี้ก็จะแห้งแล้วก็จะติดไฟนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับ แค่นี้เองครับ นี่คือเชื้อไฟ เชื้อไฟในเบื้องต้นนะครับ เชื้อไฟในเบื้องต้น ถ้าสมมุติว่าเราเหลา ได้ปริมาณเยอะๆใช่ไหมครับ เราเหลาได้ปริมาณเยอะๆ เสร็จแล้วมันก็จะสามารถทำให้ไฟเราติดเร็วนะครับ แต่เราไม่ต้องไปซีเรียสเราต้องหาหญ้าแห้งใบไม้แห้งอะไรที่มันแห้งเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ เพราะว่าภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ย ภูมิปัญญาของคนเฒ่าคนแก่เนี่ยก็คือใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือใช้ตัวนี้แหละนะครับ เป็นเชื้อไฟเบื้องต้นนะครับ เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่ามันจะสดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะสด แต่ว่ามันก็ติดไฟนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ ภูมิปัญญาคนเฒ่าคนแก่ที่สืบทอดต่อๆกันมา แล้วเราลองนึกภาพครับว่าถ้าเรามีปริมาณของ เศษไม้ที่เราเหลาจากไม้สดเนี่ยเยอะๆนะครับ แล้วเราจะสามารถจุดไฟได้ง่ายได้ขนาดไหนนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์สำหรับ หลายๆท่านที่ชอบท่องไพรนะครับ หรือ แม้แต่ว่าจะใช้ในชีวิตประจำวันก็แล้วแต่นะครับ นี่คือความลับ ที่คนเฒ่าคนแก่โบราณ ใช้มาและยังไม่มีใครพูดถึงนะครับ เกี่ยวกับเชื้อไฟในเบื้องต้นนะครับ เราจะไปไปติดอยู่กับว่าต้องเป็นเชื้อแห้งๆ ต้องเป็นลักษณะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ แค่เรามีไม้ไผ่กับมีดแค่นี้เราก็สามารถทำเชื้อไฟเบื้องต้นได้แล้วนะครับ และก็สามารถใช้ได้ดีด้วยนะครับ นะครับ สามารถใช้ได้ดีจุดติดเหมือน ไม้แห้งเลยครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ โชติช่วงชัชวาล พลังงานจากไม้ไผ่ดิบ เสริมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าจะให้เราง่ายนะครับ เราแบบเป็นฝอยง่ายๆก็คือ จะต้องเป็นมีดคมแบบโบราณครับ พอมีดคมแบบโบราณเวลาเหลามันจะเราได้แนบสนิทกับ แนบกับเกือบจะสนิทกับตัวไม้นะครับแต่ทีนี้ เราจะได้เศษไม้ที่มันบางๆนะครับ ซึ่งถ้าเป็นกรณีของคมแบบฝรั่งเนี่ย ต้องใช้การขูดครับ ต้องใช้การขูดเหมือนในสารคดีฝรั่งครับ ก็คือต้องใช้การขูดถึงจะได้ฝอยบางๆออกมานะครับ แต่ถ้าเป็น คมมีดแบบโบราณเนี่ยแบ่งซ้ายขวาเนี่ย ถ้าเราผ่าแล้วนั่งเหลาดีๆครับ สามารถเหลาง่ายครับเหลาได้เลยครับ เหลาได้แบบง่ายๆเลยนะครับ ก็คือ เป็นลักษณะของการเหลาลักษณะ อย่างนี้นะครับ เนี่ยครับก็คือเป็นการเหลาลักษณะอย่างนี้ นะครับมันเห็นไหมครับว่ามันสามารถที่จะเหลาได้เลย เหลาได้เส้นเล็กๆนะครับ เนี่ยครับก็คือเหลาไปเรื่อยๆครับเหลาให้มันได้ปริมาณเยอะๆนะครับ ปริมาณเยอะๆเสร็จแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นพวกไม้กิ่งไผ่ กิ่งไผ่แห้งแต่ว่าเปียกน้ำหรือว่ากรณีที่กิ่งไฟกิ่งไผ่แห้งโดนฝนตกนะครับตัวนั้นก็เอามาเป็นเชื้อต่อจากนี้ไปนะครับต่อจากนี้แล้วก็ค่อยๆขยายใหญ่ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็น คมแบบฝรั่งก็ ดูว่าจะเหลาได้ไหมนะครับ เห็นไหมครับว่ามันเหลาไม่ได้นะครับ กรณีที่ให้เรามันเหลาได้ต้องทำยังไงต้องหัก ต้องหักขึ้นนะครับ พอหักขึ้นปุ๊บปัญหาที่ตามมาก็คือ ได้ เสี้ยนที่ใหญ่นะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือพอคมมีดมันจิกเข้าไปก็ได้เสี้ยนที่ใหญ่ ทีนี้พอเสี้ยนที่ใหญ่ปุ๊บเนี่ยการที่จะเอามาจุดไฟ มันก็ยากครับมันก็ยากเพราะไอ้ตัวองศาคมเนี่ยมันไม่สามารถ เหลาแบบเฉียงๆได้ซึ่งมันจะไม่เหมือนคมแบบโบราณนะครับ นี่คือ ข้อแรกนะครับ ข้อแรกที่ เป็นคำตอบว่าทำไม คนเฒ่าคนแก่โบราณถึงไม่ใช้คมนี้นะครับ เพราะมันไม่ครอบคลุมถึงงานลักษณะอย่างนี้นะครับ เพราะว่าการใช้มีดนี้ในชีวิตประจำวันจะมีรายละเอียดนะครับ มีรายละเอียดเยอะมากนะครับ มันไม่ใช่มันไม่ใช่อคตินะครับมันไม่ใช่อคติแต่มันทำไม่ได้จริงๆครับแต่มันทำไม่ได้จริงๆมันเราก็เลยไม่เห็นคมในลักษณะอย่างนี้ครับคมลักษณะอย่างนี้จะไปเห็นในลักษณะของคมที่ใช้สับกระดูก สับลาบอะไรประมาณนี้นะครับ แต่ลองไปทำดูนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสได้เดินป่าก็ลองไปทำดูนะครับเพราะ ผมจะนำเสนอในส่วนของที่ชาวบ้านเขาไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่าในส่วนของการเอาไม้มาสีไฟเอาไม้มาหมุนทำเป็นคันธนูอะไรยังไงตอนนั้นก็มี วิธีหลากหลายเยอะแยะมากมายนะครับที่จะทำให้ได้ไฟขึ้นมาครับแต่หลังจากได้ไฟขึ้นมาแล้วเราจะเอาอะไรมาเป็นเชื้อปะทุต่อนะครับซึ่งผมจะไปต่อยอดจากตรงนั้นนะครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการติดตามนะครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ